โอ้ย คือมาหิวแท้น้อ บักหมีขาวก็หิวเป็นเด้อครับ ท้องฮ้องจ๊อกๆ จนน้ำแข็งสิละลายหมดแล้ว ไสละแมวน้ำ คือมิดจิลีแท้ ออกมาให้กินแน่แม่อ้าย อย่าให้ทาดนหลาย ขี้เกียจลุกไปหาแล้วเนี่ย จูจู อย่าปากแฮงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแมวน้ำมันสิตื่น เบิ่งพุ้นน่ะ มันกำลังสิขึ้นมาอาบแดดแล้ว
อุ้ย ลื่นน้ำแข็ง โอ้ย เกือบแม่นหัวสักนางแล้วบ่นี่ เสียฟอร์มหมีขั้วโลกหมด ผู้สาวเห็นสิว่าจังใด
พวกเจ้าเบิ่งเอาเด้อ เกิดมาเป็นหมีขาวก็ลำบากจังซี่ล่ะ หาอยู่หากินก็ยาก คือบ่ไปเกิดอยู่อีสานบ้านเฮาน้อ
เอ้า ได้ปลามาโตหนึ่ง แต่มันแข็งปานค้อนตีเหล็ก สิเคี้ยวจังใดล่ะน้อเนี่ย ฟันสิหักก่อนได้อิ่มบ่น้อ ถ่ามา 5 ชั่วโมงแล้วไม่เห็นจักโต สงสัยมื้อนี้คงได้กินลมชมวิวแทข้าวซะน้อชีวิต
พอเซาหาแล้วมื้อนี้ นอนพักเอาแรงก่อน มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่เด้อพี่น้อง ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม